มอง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 แล้วมองแล้วมองแล้ว สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Highway พเนจร วันนี้เราก็จะเดินทางไป ตลาดรถไฟที่ศรีนครินทร์นะครับ มากันสี่คัน ก็จะมี อาร์ ซิก สองคัน เอ็ม ที ศูนย์เก้า หนึ่งคันแล้วก็ ซี บี อาร์ ไอ้ไม่ใช่สิ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ หนึ่งคัน ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเราเดินทางกันต่อเลย ไปไป ก็อีก ไม่ไกลนะครับประมาณสักสิบกว่ากิโล ก็ น่าจะถึง ตลาดนัด รถไฟนะครับผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวให้ผู้รู้เขานำทาง ได้ได้ยินแต่ชื่อที่เขาบอกว่าตลาดนัดรถไฟแถวศรีนครินทร์แถวซีคอนสแควร์ ผมก็ไม่เคย ผ่านอะไรสักทีแหละครับ วันนี้ก็ลองไป ไปดูหาอะไรกินสักหน่อย รถค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ลงอุโมงค์ไม่มีอุโมงค์ด้วยเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขาน่าจะสร้างใหม่ เดี๋ยวฟังเสียงท่อในอุโมงค์บ้าง จะลั่นแค่ไหน อ๋อลั่นอยู่ลั่นอยู่ ไม่กล้ารอบจัดครับ เดี๋ยว โดนด่า สรุปแล้วไม่มีใครรู้จักครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนขี่รถ ขี่รถหาเอา เดี๋ยวก็มีป้ายบอกแล้วค่อยเลี้ยวเข้าเอา สัญญาณไฟมาแล้ว น่าจะเลี้ยวตรงนี้นะ ใช่หรือเปล่า อ๋อทางเข้าอะไรวะ ใช่ไหม เอ๊ะไม่ใช่ ศรีนครินทร์เอ้ยไม่ซีคอน ไม่ใช่นะครับ ใครที่รอก็รอเราด้วยเด้อ ลงเลี้ยวน้อยๆอ่าผู้ ผู้ระเบิดขวดเขาเขากระจกแล้วครับเพราะว่ากระจกมันก็จะพอดีกับ กระจกรถยนต์พอดีก็จะมุดลำบากหน่อย ถ้าเป็นสายมุดก็ต้องทำใจครับ เนี่ยซีคอนสแควร์มันอยู่ตรงนี้ แต่ตลาดนัดรถไฟไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ ก็ขี่หากันไปตามอัตภาพ กับทีมงานวันนี้ไม่หลงก็เลย มันมีชื่อไหมว่าอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่เนี่ยนี่แหละนี่ไง ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ เนี่ยทักทาย โอ้เข้ามาก็ มีแต่อาหาร แล้วก็ของกิน เป็นแถวเลย ไม่ได้ไหมไม่ได้ ต้องต่อตูดเข้าไป โอ้จำจำโอ้มีร้านหมวกกันน็อกด้วย ใบเอ็มซีใบโอ้ ออกล้างโซ่เลย เราไปได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูกัน ไม่ได้นะ ว้าวโอ้ โอ้จำจำ แหม มันมีของดีงี้เองถึงว่าล่ะ มีแต่คนอยากมาโอ้ โอ้มีฝรั่งเลยเว้ย ฝรั่งฝรั่ง แก้วแก้ว จืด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  เดี๋ยวนะจ๊ะ อีกคันหนึ่งไปแล้วนำหน้าไปแล้ว สบายเลย อืม หมูกระทะหมูกระทะ แซ่บบอแซ่บบอโอ้ แซ่บบอ นี่มันเป็นอย่างนี้เอง โอ้จำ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  อืม อีกคันหนึ่งไปไหนเนาะ ตามหาอีกคันหนึ่งอะบอยซีบี บอยซีบีนำหน้าเราไปไหนแล้วหรือเขาเลี้ยวแล้ววะ เออ สุดแล้วนะเนี่ย เขาไปไหนวะ หาไม่เจอ นี่ไงนี่ไงเขาอยู่นี่ อืม มันดีอย่างนี้นี่เอง อืมเราต้องหาที่จอดแล้ว ว้าว สวยดี นำหน้าเลยครับ ไปเลย โอ้ไม่ใช่น้อยๆแน่นี่ หาที่จอดได้ไหมอ๋อ นี่ไงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ไม่ทราบว่าจะมีที่จอดอ่าของ รถบิ๊กไบค์ไหม <laughs> ถ้าเป็นห้างใหญ่ๆก็จะมีนะครับ แต่อ๋อนี่ไง อาหกเหมือนกันเฮ้ย ทีมงานอาซิก ขับรถชมดู เบาๆสบายๆครับ เครื่องบินจอดเยอะเลย แต่มันมืดไม่ค่อยเห็นอะไร ไม่ค่อยได้บินช่วงนี้ แล้วยังไม่ค่อยเปิด ต้อนรับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็ยังไม่เป็นทางการ หรือเป็นทางการแล้วก็ไม่รู้นะครับ เบาๆชิวๆ ก็ตอนค่ำคืนก็ไฟแสงสีก็สวยนะครับ ก็บรรยากาศอีกแบบนึง ถ้าตอนกลางวันก็คงจะเห็นเครื่องบินขึ้น ลงเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยมี แต่แสงสีก็สวยดีครับสวย
They're vanishing out of your mind like A ghost. My memories out loud in my head, can't let you go. Say no more, the time and space around us froze. Do you mind that you and I like black and white? No, I don't need no other colors in my life. Kiss me under all these starry flashing lights. All I hear is gray. Mm-hmm. All I hear is gray. Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just gray. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is gray. All I hear is gray. You were my saving grace in a place of hate. I look at you feeling heartbeats away. We are gray, but inside we shine brighter together, brighter together. All I hear is gray. Mm-hmm. All I hear is gray. Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just gray. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is gray. All I hear is gray.